และข้อเสียผมเอามารวมกันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากกินอะโวคาโดทุกวันในการลดความอ้วน ข้อที่หนึ่งอะโวคาโดมีแร่ธาตุสูง ไม่ควรกินผมบอกไม่ใช่ ไม่ควรกินเฉพาะคนไข้ที่เป็นไตวายหรือฟอกไต ข้อที่สองใช้คำว่าอาจจะกระตุ้นให้เกิดโรคกระเพาะอาหารไม่ใช่สาเหตุนะ ข้อสามถ้าใครก็ตามกำลังเป็นตับอักเสบอยู่ เช่น บางคนเป็นตับอักเสบอยู่เลยกำลังเป็นโรคขนาดนี้เลย ก็ควรหลีกเลี่ยงอะโวคาโด ข้อที่สี่ในอะโวคาโดเนี่ยมีสารบางตัวที่มีฤทธิ์ทำให้เกิดการแข็งตัวของเกล็ดเลือดหรือลิ่มเลือดเนี่ยทำงานได้ช้าลง สี่ข้อนี้ทุกคนจะเห็นไหมว่าผมพูดถึงข้อเสียของอะโวคาโดก่อน ข้อที่ห้าก็คือเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ อันนี้คือข้อดีของอะโวคาโด ข้อที่หกนะคืออะโวคาโดเนี่ยเหมือนกับผักผลไม้ทั่วไป คือมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ อีกข้อหนึ่งนะครับ อะโวคาโดเนี่ยมันมีงานวิจัยคล้ายๆกับผักผลไม้ชนิดอื่นก็คือมีช่วยลดพุงด้วย